เปิดตัวเทอร์โบ f หกหก ออกแบบใหม่ทุกมิติ แรงแค่ไหน boost ติดไวแค่ไหน เดี๋ยวไปดู วันนี้จะมาลองเทอร์โบ f หกหก ในรถบ้านๆกันผมครับ เป็น REVO เครื่อง สองพันสี่ เองนะ มีแค่กล่องอย่างเดียวไม่มี remap ผมครับ มีชุดอินเตอร์ FLEX สำหรับ f หกหก ก็จะมีการออกแบบฝาหน้าใหม่ทั้งหมดครับ แล้วก็มันจะมีตัวโลโก้ FLEX ที่เป็นตัว milling ปาดเงา สวยมาก ผมบอกแล้วว่าตัวนี้สวยจริงๆ โอเค ไปดูกันเลยว่าเทอร์โบ f หกหก เมื่อใส่ในรถบ้านเนี่ยจะวิ่งเป็นยังไงบ้างไปดูกัน มาดูกราฟกันจะเห็นได้ว่า boost shoot ตั้งแต่ สองพัน กว่าๆก็เริ่ม shoot แล้วนะครับ สองพันห้าร้อย นี่คือกึ่งเอียงขึ้นมาเลยเห็นป่ะ boost มาเต็มที่ประมาณ สามพันสองร้อย รอบ นี่คือ f หกหก นะไปแล้วนะเห็นป่ะ ดังนั้นคุณจะเห็นว่าการติด boost ตรงนี้ช่วงแรกแทบจะไม่ต่างกับเทอร์โบ f ห้า เลยติด boost ไวพอ f ห้า แต่แค่คุณจะได้รอบกลางและรอบปลายที่ torque เดินยาวมากขึ้นเห็นป่ะครับ นี่คือสิ่งสำคัญที่เราต้องการ แต่สำหรับคนที่ใช้ isuzu dmax ผมบอกเลยว่าการติด boost จะเต็มตั้งแต่ก่อนถึง สามพัน รอบแล้ว เพราะว่า isuzu dmax สามารถใส่น้ำมันเพิ่มขึ้นได้ ใส่แรงดันเพิ่มขึ้นได้ แต่ Toyota Revo มีการจำกัดเรื่องของการเพิ่มควันไว้หรือว่าน้ำมันใส่ได้น้อยและได้แค่นี้เท่านั้นเองครับสำหรับ Toyota Revo สองจุดสี่ อันนี้ถามว่าได้แรงม้าสุดๆเท่าไหร่ ก็คือกราฟตัวนี้จะเป็นกราฟที่แรงม้าที่ล้อ ดังนั้นคุณต้องเอาแรงม้าตรงนี้คูณกับ หนึ่งจุดสาม ก็จะตกอยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ ถึง สองร้อยหกสิบ แรงม้า เมื่อใส่เทอร์โบ f หก ลงไปแล้วครับ เมื่อกี้ดูรถบ้านไปแล้ว Revo สองจุดสี่ เดี๋ยวคราวนี้ไปลองดูกันว่าถ้า f หกหก ใส่เป็นรถแข่งบ้าง boost จะติดไวขนาดไหน มันจะแรงขนาดไหน ดึงมันขนาดไหน เดี๋ยวไปดูกัน f หกหก ใหม่ทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นใบหน้า ฝาหน้า โครงหลัง เสื้อกลาง boost ติดไวเท่า f ห้า แต่ให้กำลังที่มากกว่า กลางปลายท้ายดึงลึกแน่นอน สำหรับการพัฒนาเทอร์โบ f หกหก เราเก็บข้อดีข้อด้อยของเทอร์โบ f ห้า มาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งเราร่วมพัฒนาระหว่างทีมอุดอ่องระยองและทีมหน่วยเปิดสุพรรณ เราใช้ f ห้า Flex ในสนาม circuit ทั้งปี สองพันยี่สิบสาม ดังนั้นเราจะรู้ข้อด้อยข้อดีของ f ห้า มาทั้งหมดแล้ว จึงเป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนาโปรเจกต์นี้ที่ว่าทำ f หก ออกมา
ในระหว่างแข่งขันคือไม่มีปัญหาพัง เวลาลองเสร็จมีอะไรผมก็จะปรึกษาพี่ใหม่ ถ้ามันไม่ดีเราก็แก้ใหม่ แต่ถ้าดีขึ้นก็เราก็พัฒนาไปเรื่อยๆครับ มันได้ทั้งต้นทั้งกลางทั้งปลายเลยพี่ ถือว่าลงตัวที่สุดแล้วพี่ เอ ห้า
เทอร์โบ เอฟ ห้า ที่เราใช้อยู่ตอนนี้ก็เราพัฒนากันตลอดนะ แล้วเรามาใช้ทดสอบในรถแข่งมันผ่านรถบ้านก็คือตอบโจทย์แน่นอนใช้งานได้สบายยาวๆครับ
เฟกก็อัพเทอร์โบให้ตลอดอยู่แล้วครับแทบจะไม่มีปัญหาเลยนะมันไม่พังอ่ะรถแข่งผมใช้ วิ่งเป็นโหครึ่งชั่วโมงยังไม่พังเลย สบายครับ
เทอร์โบ FLEX ที่ผมใช้ทั้งปีนะครับไม่มีปัญหาเลยสักสนามนะครับเพราะว่าเทอร์โบเนี่ยมันค่อนข้างที่จะติดเร็วกว่าเทอร์โบรุ่นอื่นแน่นอนแล้วก็ท้ายลึกมากนะฮะผม test มากับตัวเลยพูดเลยตรงนี้เลยว่าไม่มีพังแน่นอนการันตีโดยผมเลยครับ
ยังไงก็ตามต้องขอบคุณทีมอู๊ดอ๋องระยองและทีมหลุดเฝอสุพรรณไว้ด้วยผมโจทย์ของเราก็คือเราต้องการเทอร์โบที่ติด boost ไวเท่า f ห้าสิบห้า แต่ต้องการรอบกลางปลายที่เดินลึกกว่าเดิมและมีความทนทานมากกว่าเดิมจึงออกเป็น f หกสิบหก นั่นเอง เป็นครั้งแรกของโลกที่คุณสามารถกำหนดขนาดใบหน้าใบหลังโครงหลังรูปแบบของใบหกใบเก้าใบสิบเอ็ดใบได้ด้วยตัวของคุณเองสำหรับคนที่เลือกไม่ถูกหรือไม่มีความรู้เรื่องเครื่องยนต์ modify มากคุณสามารถปรึกษา dealer ใหญ่ของเราได้ทั่วประเทศในการเลือกขนาดรูปแบบของเทอร์โบให้เหมาะกับการใช้งานของคุณและคุณจะรีดประสิทธิภาพของเทอร์โบ f หกสิบหก ออกมาได้เต็มที่แต่ละอู่จะมีสูตรของเขาไว้แล้วดังนั้นสามารถโทรถามอู่นั้นได้เลยครับว่าควรจะใช้แบบไหนใบหน้าใบหลังโครงหลังขนาดเท่าไหร่แต่ละอู่ผมบอกแล้วว่ามีสูตรไม่เหมือนกันชอบอู่ไหนจัดอู่นั้นเทอร์โบจากเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดพร้อมให้คุณสัมผัสแล้ววันนี้